กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ ผมก็มาอยู่กับก้องภพ_StudioYT วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft ในเซิร์ฟเวอร์ MC ขีดเสกสิงนั่นเองเลยนะครับ ไปเล่นกันเลยนะครับ ผมไปกันเลย นะฮะ ก็ เลี้ยวไลท์เลี้ยวไลท์เลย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  ไม่ได้ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ เข้าไหมเฮ้ยเข้าได้ เข้าได้ เข้าได้ด้วย เข้าได้ด้วย มันต้องแง้มแง้มเลยนี่ เข้าได้แง้มแง้มเลยนี่ ไปเลยเพื่อน ฉันเลิกนาย ไปดิเพื่อน เพื่อน ไปดิ อ้าว เพื่อนไม่ไป เอาเถอะ เพื่อนไม่ยอมไปอะครับ ทำไงได้ เอ๊ะ ธนูอ่ะ เอาเรื่อง โอ้โห ของดีมากเลย ของดีจนมึนหัวเลยอะครับ โอ้ย ไม่สบาย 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 โทษ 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 ไม่สบาย ทุกคนก็หาว่าพี่เป็นโควิดอะนะ ใช่ปะล่ะ ใช่ก็บอกมา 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 โอ้โห ชัดเลย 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 เขาอาจจะเป็น pro player ก็เป็นได้นะ ทุกคน เอา pro player เป็นเยี่ยงอย่างนะทุกคน ทุกคนต้องเอา pro player เป็นเยี่ยงอย่างแล้วล่ะทุกคน เข้าใจไหม เฮ้ยเขาจะไปถามกันนะ เขาไปถามแล้วมันจะยากนะเนี่ยเพื่อน นายต้องคิดให้ดีๆนะเพื่อน เขาไม่มาถามนะเพื่อน พอดีว่าตอนนี้สีเรายังรอดนะเพื่อน เขายศไล่กับเพื่อน ชิบหายแล้วเพื่อนเขามาบุกฐานเพื่อนอ่ะ เพื่อน เราแชมป์อ่ะเพื่อน อ้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ เจอปืน